มอนสเตอร์มาสเตอร์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Monster Master by Peat นะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดเรซินสองกล่องนี้ ซึ่งอันนี้ความจริงมันเป็นตัวที่สามนะ จากค่าย Nature Studio ก็คือมันคือชุดของ Forest ซึ่งชุดแรกอ่ะ มันจะเป็นตัวคาร์โมนีเป็นนกตัวเล็ก ชุดสองเป็นตัวนี้ เห็นไหมอ่า ชุดสองคือต้นไม้นี้นะ ที่เป็นปัตตาฟูรี่ และตัวสามคืออันนี้หน้ากล่องนี่ มีสเปียร์แกลลอบหลักๆ แล้วก็แถมเจ้าหมีมา นี่แมงมุมอะอ่ะ เราแกะตัวเจ้าหมีจิ๋วกันเลย เพื่อความสนุก อ่าปึ๊บ อ่า อ่ะ นี่นะ เดี๋ยวให้ดู โอเค นี่ก็จะเป็นเจ้าหมีแมงมุมมานี่เดี๋ยวมันก็จะชื่อนี้แหละ ถือน้ำผึ้งอยู่ แล้วก็เป็นตัวนี้ ขอนไม้ไว้ให้มันมานั่ง
อืม
เออ เห็นไหม
อ๋อต่อกับอันที่เราที่เราต่อไปใช่ไหม
ใช่ เนี่ย Moon Shadow Studio อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ มาวาง เอ้ย มันเป็นแม่เหล็กวาง ซึ่งก็เข้าไปเลย
ยอด
อ่า วันนี้ใช้มือกล้องเป็นเอด้านะ ซับไม่อยู่
เดี๋ยวลงคลิปไปให้พี่ซอฟต่อ
โอเค มา ต่อมาเอาที่ชิ้นส่วนใหญ่เลยนะ อ่ะ พี่หมีเอาไว้ตรงนู้นก่อน ปึ๊บ พื้นที่นิดนึง
อ่า
ได้ข่าวว่าตัวใหญ่มาก ตัวนี้กลายเป็นหนึ่งในตัวแรไปแล้ว เพราะว่าคนมีน้อยนะ แล้วก็มีครบ ไม่ค่อยครบกัน อย่างเราก็เพจเราก็ไม่ได้ซื้อครบทั้งสามตัวนะ เราซื้อแค่ตัวหนึ่งตัวสอง ตัวขโมยนี่นี่ลองไม่อิน อ่ะ ปึ๊บ
อืม
มา อ่ะ เริ่มแรกอะเราต้องเอาต้นไม้ออกมาก่อน เพราะต้นไม้มันเป็นฐานหลัก ชึบ โอ้โห เหมือนแบบหนามโดนแทง มันกันไว้สี่ด้านเนาะ เออ ก็ต้องหาตัวฐาน เจอแล้ว โอเค ปึ๊บดึงออกมา อ่ะอันนี้ก็คือฐานใหญ่ของมัน ปึ๊บ นี่คือฐานของมัน
อืม
อ่า เสร็จปึ๊บ เราจะวางไว้ตรงไหนดี ที่แคบเหลือเกิน
<laughs> จัดห้องอยู่
ใช่เรากำลังจัดห้องอยู่ อ่ะเดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ
อ่า
โอเค อ่ะ เสร็จปึ๊บ เรา
แต่กล้องเปลี่ยนที่ไหม
เราจะมี
ตรงนี้เนาะ
อ่ะถ่ายที่มือนี่นะ
อ่า
นี่ อ่ะก็ดึงหัวฐานต้นไม้มา
โอ้
ต้นไม้ค่ายนี้ทำดูน่ารักดีนะ อ่าเห็นปะมันจะมีน้ำผึ้งอยู่ด้วย
นี่ตรงนี้
คือน้ำผึ้งเนี้ยคือที่เจ้าหมีนั่นกินอยู่แหละมันเป็นน้ำผึ้งของตัวสเปียร์ แล้วก็อันนี้ใช่ไหม มันก็ interlock กับตัวนี้ ล็อกเข้าไป ตึ้ง นี่ อ่า เดี๋ยวให้เอถ่าย close up ไปก่อน โอเค ไปที่ชิ้นส่วนต่อไป
เป็นอะไรกันแน่
อ่า เราต้องลองแกะๆมาไว้กองๆก่อนเนาะ อันนี้คือ ไฟของแกลลอบเนาะ
โอ้ยเท่เท่
อ่า อันนี้วางขอวางไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อทีเดียว ปึ๊บ อันนี้คืออะไรขา ขาของสเปียร์ อันนี้ไว้นี่
จะไปที่สวน
ใช่ มาทีละส่วน นี่ก็ขา อ่ะ อันนี้ขานะ ต่อมา อ่า เจ้าหนอนบีเดิล นี่ น่ารัก
น่ารัก อันที่แล้วจะมีผีเสื้ออยู่ยอดมุมใช่ไหมแล้ว
ใช่อันที่แล้วก็มีหนอน อันนี้ไง ตัว คาตาปี้
แต่อันแรกค่อนข้างจะต่อยาก
นี่ โคคูน
ดักแด้
ดักแด้ วางพื้นไว้ก่อน ต่อมา อ่ะ นี่ก็เป็น แขนของสเปียร์ เจ้า ผึ้ง เอ้ย ตัวต่อแล้วกัน
เด็กในอ่ะ
ใช่ มันคือ มันคือแขนที่แบบเอาไว้แทง
สองข้าง
อ่ะ ปึ๊บ ต่อมา ชิ้นส่วนนี้คือ เหมือนจะเป็นหัว อ่า ไฟของแกลลอบ นี่ก็ไฟอีกส่วนหนึ่งนะ อืม ต่อยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปดูที่กล่อง เราแกะขึ้นมาให้ครบก่อน ปึ๊บ อ่ะ มีต้นไม้อีกต้นหนึ่ง อันนี้มันสเกลเล็กลง ชึบ อ่ะ นะ โอ เค นี่นะ ตอนนี้ ก็เอาเข้า interlock เข้าไป เอาเข้านี่
อืม
อุ้ยเดี๋ยวชนกัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เราต้องหา มุมมันก่อน มุมมันด้านนี้
อ่า
อ่ะโอเคลงแล้ว
เรียบร้อย
และ มาที่ อันนี้เป็น หงอน แต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแกะเดี๋ยวหาย ปลิวเลยนะตามมาปลิวอ่ามีกิ่งไม้ด้วย
อันอันที่แล้วขาก็หัก
เออเฮ้ยกิ่งไม้นี่สวยดีนะ เอาไว้วางเหรอ
มั้ง มีมอสอยู่ด้วย
เออดูนี่ ทำดีเลย อ่ะวางไว้ก่อน เสร็จแล้วมาที่เจ้าตัวหลักเลย ปึ๊บ ปลอดภัยไหมปลอดภัยไหม
ตัวหลัก ม้า
ไม่หักใช่ไหม
ม้าเพลิงเหรอ
ใช่มันคือแกลลอบ มาไฟของเรานั่นเอง
คือไม่เคยดู Pokemon มาก่อน
ใช่เดี๋ยวเอเดี๋ยวเดี๋ยวเอด้าจะได้ดูนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต่อทีเดียวนะ เสร็จปุ๊บมาที่ spear
เก็บตัวม้ามาดูได้ไหม
นี่ spear เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องมาต่ออีกทีหนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้จับให้จับแป๊บนึงนะ และ เมื่อมีแม่ม้าแล้วก็ต้องมีลูกม้า กับเจ้าโพนิต้าอ่านี่
น่ารัก
ลูกม้า ปึ๊บใช่ไหม เสร็จแล้วมาที่ อันนี้ก็จะมีพวก นิดๆหน่อยๆอ่ะเป็นแบบอ c เซสซอรี่พวก ใบไม้
เพื่อ
เพื่อเขาละเอียดไงถ้าเกิดเขาติดมาเลยมันจะหัก เขาก็เลยทำแบบนี้มาให้เรา มาปักเอง
อืม ละเอียดนะ
อืมอ่านี่ชึบ
ชิ้นส่วนค่อนข้างเยอะเลย
เอออันนี้พี่ดองไว้ตั้งนานแล้วนะเนี่ย ไม่ได้แกะสักที อ้าวมาพอชิ้นส่วนครบแล้ว มาเดี๋ยวเอซูมเข้าไปที่โมเดลเลยแล้วเดี๋ยวเราจะมาประกอบ กัน ให้มันเป๊ะอ่ะมานี่
อ่ะ
โอเค อ่ะดูนะ อันแรกโคคูณเขาบอกว่าโคคูณเนี่ย มันอยู่ใต้นี้ มันต้องเอามาคล้องกับอันนี้ ฟึบ แล้วคล้องไป
ของ
เขาหันหน้าเข้า
ได้ไหม
ได้ได้ได้ อ่ะเรียบร้อย เฮ้ยเท่ ดูดึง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 ดี อ่ะ ต่อมาเอาแก๊งตัวใหญ่ก่อนแล้วกัน
เอามา
ขอดูก่อน ขอนไม้เนี่ย มันอยู่ข้างหน้านี้เลย
ลูกขอทำด้วยสิ
เออ เอเคยต่อตัวนี้นี่นะ เอเคยต่อตัวนี้ที่เป็น
ที่เป็นรุ่น
ผีเสื้อ
ใช่อันแรกเลยที่ลงคลิปเก่า
ใช่ อ่า แล้วนี่ คือหมีเนี่ย อยู่นี่นะ ดูนะ หมีนะ
ที่ประกอบไว้
ต่อนี่เข้าไป กึก เข้ารูเลย
แม่เหล็กอ่ะ
ไม่ มันไม่ใช่แม่เหล็กหรอก แต่มันเป็น เรียกว่าอะไร เป็นชิ้นส่วนที่มันต่อกันได้
อ๋อ
อ๋อ หมีมันเอามานั่งข้างนี้เลยอ่ะ เนี่ย หมีมันต้องอยู่เนี่ย
งั้นเหรอ
มันมีแม่เหล็กที่ก้นหมี แต่ว่าเราเลือกเอา พี่เอานี้ดีกว่า คือแม่เหล็กที่ก้นหมีมาติดตรงนี้ได้ ปล่อยมัน
อ่า
อ่ะ ต่อมานะ อันนี้ เขาบอกว่าให้อยู่แถวนี้ ต้องหารู นี่นี่นี่มันคือรูนี้ ก็เสียบเข้าไป โดนโดนโคคูณใช้ มีรู รูยาว ปึ๊บ
โอ้ยรูเล็กมากเลย
กระรูสั้น ปึ๊บ อ่ะ นี่ให้ดูเป็นธรรมชาติหน่อย แล้วก็ส่วนอันนี้ มันอยู่แถวนี้ สองอันน่ะ อันนี้กับอัน นะ รูหาแทบไม่เจอเลย อ๋อ นี่นี่ มีรูนี้กับรูนี้ ปึ๊บ เสียบเข้ารูไป อ่ะ น่ารัก โอเค อ่ะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วยังไงต่อ เจ้านี่ เดี๋ยวนะ Beedrill Beedrill นี่อยู่ไหน อยู่บนนี้
ยอด
มันต้องหันหน้าเข้าหา spear
อ่า
อ่า ปึ๊บ เหมือนเล่นกับแม่อยู่
นี่
อ่ะ นี่ร่างหนึ่งใช่ไหม แล้วตัวนี้ก็เป็นร่างสอง แล้วมามาต่อร่างสามเลย
อ่า
ร่างสามคือตัวนี้ อันเนี้ยต้องใส่นี่เข้าไป แขน
คล้ายๆแบบโซแดต
ไม่ใช่โซแดต อ่ะ หามา อันนี้ต้องระวังหลุดด้วยนะ ถ้าเกิดใครรู้ว่ามันไม่แน่นก็ต้องเอาดินน้ำมันกาวปักเข้าไป
แต่ถ้าใครไม่มีอ่ะ
ใครไม่มีก็แบบเราเนี่ยสด แต่ต้องระวังนะ ร่วงทีคือแตก
อืออันนี้อันเล็กหายง่าย
อ่า นี่ ใช่ อันนี้จางแล้วปิว อ่ะ เราก็ใส่เข้าไปบนหนวดคนนี้ ซึ่ง อันนึง แล้วก็จึ้ง อีกอันนึง เออ
อืม
แล้วก็สุดท้ายคือขา เสียบเข้าไป ทั้งตัวเลย ได้ไหม เออ ล็อกแล้ว แล้วขาอีกข้างหนึ่ง ปึ๊บ อ่า จบ แล้วเราก็เอามันมาปัก ให้ก้นเข้าไป นะ
อุ้ยขาหลุด
ขาดุดขาดุดไม่ไม่เดี๋ยวค่อยไปใส่มันแล้วกัน พี่ว่าต้องเอาเข้ารูให้ได้ก่อน
เข้าค่อนข้างยาก
ใช่ เดี๋ยวนะ มันต้องเห็นเล็งรูอะ มองไม่เห็นรู
ยากยาก
โอเคได้แล้ว ชึบ อ่ะ แน่นตึก แล้ววันนี้ก็สวมขาเข้าไป ในนี้นะ เอาใหม่ อ่า ชึบ เออ ก็เป็นเหมือนเล่นกับลูกอยู่ มา ส่วนของนี้ จะหลอบง่ายๆ ปักเข้าไป ตึ้ง ลงขา และสุดท้าย เจ้านี่ใช่ไหม วิธีการคือแผงคอติดเข้าไปที่หัว
อุ้ย
โอ้ย ผิดอันไหมเนี่ย ถูกแล้วล่ะ
ม้าหัวล้านใส่วิก
มาต้องเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนะ ไปเขาไปทางข้างอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วเขาก็จะใส่อันนี้เข้าไป อ่า เห็นไหม
หืม
เฮ้ยเท่ แล้วก็มีอยู่นี้ ติดที่ก้น โห แล้วก็เอาขาไปวางบนนี้
อืม เดี๋ยวช่วงท้าย
ให้เข้าลงล็อกเข้าไป
เราจะพรีวิว
ชึบ เฮ้ย มันเหมือนกระโดดอยู่ด้วยนะ
ใช่
อ่า แล้วก็กิ่งไม้เนี่ยไว้นี่ อ่า เสร็จเรียบร้อยของเซตตัว อ่า Nature Forest Series ศูนย์สอง นะ
อันนี้เป็นตัวที่สอง
ของ ใช่ ของ Moon Shadow จริงๆมันเป็นตัวที่สามแหละ แต่ว่า Forest มันเขียนว่าเป็น ศูนย์สอง เฉยๆจริงๆมันต่อกันได้สามตัว
แล้วนี่มัน limited
ใช่ ตัวนี้ทำน้อยมาก แล้วก็ในไทยไม่มีขายละ อ่า ดูความสวยงาม
รีวิว
จริงๆอ่ะ มันต้องเอาไว้ต่อกับตัวป่า ตัวนี้ ตัวที่บอกว่าเป็นตัวนี้ อ่ะ เอาไว้ต่อตัวนี้ นี่นี่ไว้ต่อตัวนี้
อันที่เราประกอบแล้ว
แต่ว่าเออแต่เราจะไม่ต่อนะ เราจะวางไว้สองฝั่ง จะได้ balance กันหน่อย โอเค อ่ะ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ไว้เดี๋ยวจะมีตัวอื่นมารีวิวกัน ก็ฝากกด sub กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ สำหรับช่อง Monster Master by Peat สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย